ออมสินปล่อยกู้ร้านค้า SME สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท ไม่ต้องค้ำประกัน ยื่นกู้ได้ทันที สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เรามาเปิดประเด็นของธนาคารออมสิน เตรียมนโยบายปล่อยเงินกู้ให้กับ SME สูงถึง ห้าแสน บาทต่อราย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร รับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ธนาคารออมสินปล่อยกู้ร้านค้า SME สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท ไม่ต้องค้ำประกัน ยื่นกู้ได้ทันที อัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้า ปีเท่ากับ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปลอดชำระเงินต้นในปีแรก เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโควิด ได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคธุรกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งไม่เพียงแต่ธุรกิจโรงแรมหรือที่พัก แต่ยังรวมถึงกิจการอื่นๆด้วยที่ดำเนินธุรกิจพึ่งพาการท่องเที่ยว เช่น ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านจำหน่ายสินค้า ธุรกิจสปาและนวดแผนไทย ธุรกิจการเดินทางและขนส่ง เป็นต้น ผู้ประกอบการ SME เหล่านี้จำนวนมากขาดกระแสเงินทุนหมุนเวียน เพื่อใช้ประคับประคองธุรกิจในช่วงวิกฤตจากการแพร่ระบาดครั้งนี้ ดังนั้นธนาคารจึงมีโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ออมสินช่วยเหลือ SME ในภาคการท่องเที่ยว เป็นความตั้งใจของธนาคารออมสินที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ท่องเที่ยว และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง โดยการให้สินเชื่อสำหรับใช้เป็นเงินทุนดำเนินกิจการ หรือเสริมสภาพคล่อง วงเงินกู้สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท ให้กู้เป็นระยะเวลา ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้า ปีเท่ากับ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปลอดชำระเงินต้นในปีแรก ผู้มีสิทธิ์กู้เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ใช้บุคคลเป็นหลักประกันการกู้ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์และบสย.ค้ำประกัน ทั้งนี้ธนาคารผ่อนปรนเกณฑ์การพิจารณาโดยดูรายได้ในอดีตของกิจการเป็นหลัก เนื่องจากธนาคารทราบดีว่าปัจจุบันกิจการต้องขาดรายได้ เพราะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด สำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หรือติดต่อโดยตรงที่สำนักสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสิน แปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้สามารถกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและค้นหาสถานที่ตั้งสำนักสินเชื่อในแต่ละจังหวัดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากธนาคารออมสินและข่าวสดออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวดีที่ธนาคารออมสินเตรียมปล่อยเงินกู้เพื่อช่วยกิจการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในทุกระลอกที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ